ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินการสถานศึกษาพอเพียง โรงเรียนบ้านท่าตะแบก ศูนย์เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาหนองบุญมาก สาม ตำบลสารภี อำเภอหนองบุญมาก จังหวัดนครราชสีมา เปิดสอนชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันโรงเรียนบ้านท่าตะแบกมีนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบเก้า คน บุคลากร จำนวน สิบเก้า คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการกฤษชฐาดอนกระโทก และรองผู้อำนวยการศิริรัตน์พันธนาม วิสัยทัศน์ นักเรียนมีคุณธรรมจริยธรรม ดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐานและปฐมวัย ภายใต้เทคโนโลยีสารสนเทศและการบริหารบนหลักธรรมาภิบาล พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความรู้คู่คุณธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ รู้จักนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข สอง จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และการศึกษาภาคบังคับอย่างทั่วถึง ตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมผู้เรียนด้านความเป็นเลิศทางวิชาการ สาม ส่งเสริมครูพัฒนาบุคลากรทางการศึกษาตามมาตรฐานวิชาชีพ สี่ สถานศึกษามีระบบการบริหารจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพบนหลักธรรมาภิบาล ด้านที่หนึ่ง บุคลากรสี่องค์ประกอบ องค์ประกอบที่หนึ่ง ผู้บริหาร ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจ ปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีความมุ่งมั่นและสามารถบริหารจัดการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างมีคุณภาพ ผู้บริหารพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบท ภูมิสังคม ผู้เรียน ท้องถิ่น และวัฒนธรรม ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ผู้บริหารเป็นผู้นำและมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้บรรลุวัตถุประสงค์ ผู้บริหารมีความสัมพันธ์อันดี และเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่น ผู้บริหารมีวิธีการบริหารจัดการสถานศึกษา และการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ดีตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เป็นที่ยอมรับ องค์ประกอบที่สอง ครู บุคลากร ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีความรู้ความเข้าใจปฏิบัติตนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่เป็นแบบอย่างที่ดี มีการพัฒนาหลักสูตร หน่วยการเรียนรู้ และการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างเหมาะสม และสอดคล้องกับบริบทผู้เรียนและท้องถิ่น พัฒนาการจัดการเรียนรู้ สื่อ การวัดและการประเมินผลการเรียนรู้ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตจริงและโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างหลากหลาย ใช้แหล่งเรียนรู้ทั้งในและนอกสถานศึกษา พัฒนาผู้เรียนให้มีอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง มีจิตสำนึกที่ดีและปฏิบัติตนต่อความเป็นพลเมืองที่ดี ต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติอย่างเหมาะสม ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอยู่พอเพียงได้ตามบริบท ครูและบุคลากรทางการศึกษามีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ภายนอกสถานศึกษาได้บรรลุตามวัตถุประสงค์ มีความสัมพันธ์อันดีและเป็นที่ยอมรับของครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน ภาคีเครือข่าย และหน่วยงานอื่น เผยแพร่กิจกรรมผ่านสื่อด้วยวิธีการที่เหมาะสม องค์ประกอบที่สาม ผู้เรียน ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของแต่ละระดับ ผู้เรียนปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ เศรษฐกิจ สังคม สิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม และนำความรู้ที่ได้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน
ของโชกุนยาวเท่าไหร่คะ
สิบสี่ครับผมสิบสี่ผมสิบสี่
อ่าไดมอนด์
บีบีบีปั๊บ
ไดมอนด์เลขหนึ่งอยู่ตรงไหนคะ หนูจะเอามากางแบบนี้ได้ไหม
เลือดเลือด
ดึงมันมาสิอ้ามมาสอนเพื่อนเธอ
งูในมูนี่ใส่แบบนั้นดู ข้ามไปไปตรงนี้กัน หนักหนัก
ไม่ต้องนับค่ะมองมาเลยค่ะมันสิ้นสุดที่เลขอะไร
สาม
เลขอะไรครับ ครับ อ่าวัดใหม่สิคะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ อ่าเจ๊กให้เจ๊กวัด
ผมเล่นได้ไหมคะ สิบสาม ได้ไหมคะ
อ่าเลขเนี่ย ขยับมาค่ะปลายขีดที่หนึ่งอยู่ปลายสิบ
ไม่ได้ไหมคะ
องค์ประกอบที่สี่ คณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษามีความรู้ความเข้าใจ ตระหนักและเห็นคุณค่าหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และให้การสนับสนุน ส่งเสริม และสืบสานการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา สู่ภายนอกสถานศึกษา ด้านที่สอง การจัดการสภาพแวดล้อมทางกายภาพ องค์ประกอบที่หนึ่ง อาคาร สถานที่ และสิ่งแวดล้อม ผู้บริหาร ครู และนักเรียน มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อม อาคาร และสถานที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างสม่ำเสมอ มีแผนงาน โครงการ และงบประมาณในการดูแลรักษา และปรับใช้อาคารสถานที่ มีสื่ออุปกรณ์ เนื้อหาสาระ องค์ความรู้ และสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง องค์ประกอบที่สอง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ และกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง แหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา เหมาะสมในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง และการเสริมสร้างผู้เรียนให้มีคุณสมบัติของคนไทยที่พึงประสงค์ ตามแนวพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ มีทะเบียนแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้มีสื่ออุปกรณ์ แผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้บุคลากรในสถานศึกษา สามารถเป็นวิทยากรอธิบายใช้ประโยชน์จากแหล่งเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียงได้ มีการประเมินปรับปรุงและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ ด้านที่สาม ความสัมพันธ์กับหน่วยงานภายนอก องค์ประกอบที่หนึ่ง ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา สถานศึกษาจัดกิจกรรมนำครู บุคลากรทางการศึกษาและนักเรียน ศึกษาแหล่งเรียนรู้ในชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อนำความรู้มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน องค์ประกอบที่สอง ความสัมพันธ์กับหน่วยงานต้นสังกัด หรือหน่วยงานภายนอก ภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน สถานศึกษามีความสัมพันธ์อันดีกับหน่วยงานต่างๆ ประสานความร่วมมือจากหน่วยงานชุมชน เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนในการขยายผลขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ทางโรงเรียนขอขอบพระคุณ คณะกรรมการการนิเทศติดตาม ประเมินผลการดำเนินการสถานศึกษาพอเพียงเป็นอย่างสูง ขอขอบพระคุณครับ